มันจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งที่เป็นอาหารเสริมที่ใช้เวลาวิจัยยาวนานถึง 30 ปี และสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของความแก่ชราระดับหน่วยยีนพันธุกรรมได้ทุกคนอยากให้ดูภาพนี้นะคะ ทุกร่างกายอะค่ะมีเซลล์อยู่ในร่างกายใช่ไหมคะเซลล์เนี่ยไม่ได้อยู่ในแค่ผิวหนังนะทุกคน แต่อยู่ตั้งแต่เส้นผมอะยันเล็บเท้า ทุกอวัยวะของเรามีเซลล์ และทุกอวัยวะของเรามีหน่วยที่เล็กกว่านั้นนะคะ ก็คือนิวเคลียส ไมโตคอนเดรีย โครโมโซม เทโลเมียร์ เกลียว DNA และยีนพันธุกรรม คุณจะเห็นว่าลึกที่สุดในนั้นคือยีนพันธุกรรมที่ทำให้เรานั้นแตกต่างกันออกไป และมีการแก่ชราที่ไม่เหมือนกัน ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลา 30 ปีนะคะ ที่บอกว่า 25,000 ยีนเนี่ยเขาเจอแล้วว่ามียีนที่ควบคุมจุดต่างๆของร่างกายจำนวนกี่ยีน แล้วสามารถที่จะไปแก้ไขยีนเหล่านั้นได้อย่างไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างนะ ยีนเกี่ยวกับความอ้วนเนี่ยมีควบคุมอยู่ 1,283 ยีน ควบคุมในเรื่องของสมอง 1,093 ยีนนะคะ ควบคุมในเรื่องของหัวใจ 1,350 ยีน ควบคุมในเรื่องของตับ 1,092 ยีน ไม่นับในเรื่องของเส้นผม เรื่องของเล็บ เรื่องของปอด ม้าม คอลลาเจน คือทุกอย่าง อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเราค่ะมียีน และ Nu Skin ที่ร่วมมือกับ Life Gen Tech อะค่ะ เป็นบริษัทเดียวในโลกที่สามารถที่จะลงไป detect ยีนทุกหน่วยของร่างกายได้ และสามารถย้อนวัย targeting ไปที่ Youth Gene Cluster หรือกลุ่มยีนวัยเด็กเท่านั้นนะคะ คือกลุ่มยีนวัยเด็กเนี่ย คือกลุ่มยีนจำพวกเช่นคอลลาเจน อีลาสติน การเผาผลาญ มวลกล้ามเนื้ออะไรก็ตามที่ดีๆอะค่ะ ที่สมัยก่อนเราทำงานได้ดีแล้วโตขึ้นแล้วแก่ตัวลงทำงานได้แย่ลงอะค่ะ หนึ่งในกลุ่ม Youth Gene Cluster หรือกลุ่มยีนวัยเด็กอะนะคะ มันจะมียีนอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Aging Defense Mechanism ยีนการซ่อมแซมตัวเองว่างั้นเถอะ คือเด็กๆอะยีนตัวเนี้ย ADMS เนี่ยมันทำงานดี ก็คือเช่นล้มแป๊บหนึ่งเราก็ลุกกระดูกเราก็ไม่แตก ผิวหนังเราก็ซ่อมแซมตัวเองดีแป๊บเดียวแล้วก็หายไม่มีแผลเป็น ตอนโตขึ้นนะคะ คือมันมีปัญหาไปหมดเลย เพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้ มีอาการอักเสบอะไรเนี่ย แทนที่มันจะซ่อมแซมตัวเองแต่มันกลับกลายเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆ เพราะว่าการอักเสบมันลุกลามติดเชื้อไปทั่วร่างกาย ดังนั้นนะคะ ถามว่าทำไมตัวนี้ถึงขายดีนะคะ หลายคนคงไม่อยากเสียเงินเข้าโรงพยาบาล เพราะทุกครั้งที่เราเข้าโรงพยาบาลจากการอักเสบเล็กน้อยอ่ะ ที่มันบานปลายไปสู่ความเจ็บป่วยระดับใหญ่ๆอ่ะ มันทำให้เราเสียเงินหลักแสน บางคนหลักล้านในการที่จะแบบ fix ร่างกายตัวเองโดยหมอ ก็คือหมอรักษาเราอ่ะแพงมากๆ หมอเรียกเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้น แต่วันนี้จะดีกว่าไหมแค่กระปุกละไม่กี่พันบาทนะคะ คือถ้าเทียบอ่ะ ตัวนี้มันคือ stemcell บำบัดอัดเม็ดเลยนะ ที่พวกดาราดังๆ ดาราฮอลลีวูด ดาราคนไทยที่ชอบบินไปเยอรมันฉีดเข็มละแสนอ่ะ อันนั้นคือ stemcell บำบัดเหมือนกัน แต่เป็นแบบรูปแบบเข็ม แต่แบบนี้ค่ะ Yspan ตัวนี้เป็นรูปแบบการทาน คุณจะเห็นว่าคนที่มีปัญหาการป่วยต่างๆ ไม่ว่าเป็นเรื่องของสายตา ผิว สมองนะคะ อารมณ์การรับรู้ต่างๆ ประสาทต่างๆ ไขข้อสุขภาพนะคะในส่วนของ immune นะคะ ระบบภูมิต้านทาน กระบวนการเผาผลาญกระดูก ทุกเรื่องในร่างกายที่เป็นเรื่องของการอักเสบในยีนนะคะ ADMS หรือว่า Aging Defense Mechanism อาจจะถูกปลุกออกมาให้เราซ่อมแซมตัวเองได้ ดังนั้นวันนี้ไม่แปลกใจเลยอย่างแม่แนนเงี้ยอายุ 70 ไม่เคยหาหมอเลย ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคย admit ไม่เคยต้องกินยาหมอเลย เพราะหมอบอกว่าไม่มีโรคเลยแม้แต่โรคเดียว เพราะคุณแม่ทานตัวนี้อย่างสม่ำเสมอ 2 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็น เป็นตัวที่ขายดีที่สุดเพราะคนที่ทานเข้าไปแล้วรู้สึกได้เลยอะตั้งแต่วันหรือว่าสัปดาห์แรกที่ทานนะคะ มัน healing จากข้างในจริงๆ คือที่อยากนำเสนอตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวที่อยากให้รู้จักว่าสินค้าของเราอะเป็น number one จริงๆ แล้วก็วัตถุดิบที่เขาใช้ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้หายากมากๆ แล้วก็ไม่ได้เอามาจากแหล่งแหล่งเดียวนะคะ มีมาตรฐานการผลิตที่สูงสุดในโลกก็คือ 6S ก็คือสูงระดับเทียบเท่าเกรดยาเลย 6S แบบนี้นะคะ คือมาตรฐานเกรดยา แล้วก็มีการนำเข้าวัตถุดิบหรือ sourcing ที่ดีที่สุดจากทั่วโลก ไม่ได้มาจากแค่ประเทศเดียว แต่มาจากหลากหลายประเทศทั่วโลก เป็นสารสกัดที่หายากมากๆ และเป็นสารสกัดที่วิจัยมาถึง 30 ปี ถึงได้รู้ว่าต้องใช้ปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ของแต่ละอัน ถึงสามารถเข้าไปปรับระดับหน่วยยีน แล้วก็ปลุก ADMS ขึ้นมาทำงานได้ คือมันทำยากมากไม่ได้ทำง่ายเลยอะค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็พูดเลยว่าคู่แข่งพยายามก๊อปปี้สินค้าตัวนี้อย่างแน่นอน แต่เชื่อเถอะว่าต้องใช้เวลาหลังจากนี้อีก 10 ปี ถึงจะสามารถเลียนแบบสินค้าของเราได้